สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พอดแคสต์ Our History ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังในตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำรายการนี้ หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ วันนี้ผมจะมาอธิบายความหมายของภาพยนตร์เรื่อง สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง A Space Odyssey ผมคิดว่าตอนที่พอดแคสต์นี้เนี่ยออกนำเสนอไปเนี่ยมันน่าจะตรงพอดีกับช่วงปีใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไหนๆมันก็จะเป็นปีใหม่ขึ้นอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยก็อยากจะพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนึงเนี่ยซึ่งมันเคยเป็นสัญลักษณ์ของสหัสวรรษใหม่เลยทีเดียว นะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะชื่อของภาพยนตร์เนี่ย สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยมันก็หมายถึงปีแบบหลัง วาย ทู เค ที่มันเหมือนกับหลายคนเนี่ยมองว่ามันเป็นการขึ้นสหัสวรรษใหม่เป็นขึ้นแบบยุคใหม่ของมนุษยชาติ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันออกมาก่อนหน้านั้นเนี่ยเกือบสามสิบสองปีนะครับมันก็เป็นการทำนายเป็นการเปิดยุคใหม่ละกันนะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันปี สองศูนย์สองสาม แล้วเนี่ยไอ้สหัสวรรษใหม่เนี่ยมันก็เริ่มต้นไปได้แบบสองทศวรรษแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง Space Odyssey เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นหนังที่คลาสสิกมากๆนะครับคือถ้าเกิดไปถามนักวิจารณ์หรือว่าแบบคนดูหนังแบบทั่วโลกเนี่ยเขาแบบเชื่อว่าเป็นหนึ่งในหนังที่คนเนี่ยยกย่องให้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เรื่องนึงเลยนะครับและถ้าเกิดไปจำกัดเฉพาะเอาเป็นหนังที่มาจากประเทศอเมริกาเนี่ยถือว่าอาจจะเป็นแบบหนังอเมริกันที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมาด้วย นะคนที่กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือ Stanley Kubrick ซึ่งเป็นเหมือนกับแบบตำนานของแบบผู้กำกับชาวอเมริกัน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นหนังที่ชวนงุนงงที่สุดด้วยเรื่องหนึ่งนะครับมันเต็มไปด้วยหลายอย่างที่แบบต่อให้คุณชอบเนี่ยคุณก็อาจจะดูแล้วแบบไม่ไม่เข้าใจก็ได้ว่ามันพูดถึงอะไรหรือมันหมายถึงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นในพอดแคสต์วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายความหมายของหนังเรื่องนี้ให้ฟัง สำหรับคนที่ไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเล่าแบบว่าเล่าพล็อตมันให้ฟังก่อนนิดนึงแล้วกันก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นแบบเมื่อแบบยุคแบบ prehistory แบบหลายหมื่นปีที่แล้วสมัยที่บรรพบุรุษของมนุษย์เนี่ยยังเป็นลิงอยู่นะครับพอเป็นลิงเนี่ยก็แบบมีชีวิตอยู่แบบเป็นฝูงสัตว์หาอาหารผสมพันธุ์หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยในในในที่ราบในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยมันก็มีเหมือนกับเขาใช้คำว่าเป็นโมโนลิธนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นแท่งหินสีดำเนี่ยมันก็แบบว่าตั้งตังงานทะงึมขึ้นมากลางทุ่งหญ้าเลยแล้วก็แบบลิงบางตัวพอเห็นเนี่ยก็แบบกลัวไม่อยากเข้าใกล้นะแต่ก็มีลิงกลุ่มหนึ่งที่เหมือนกับเกิดความ curious เกิดความสงสัยใคร่รู้ก็แบบว่าเข้าไปล้อมๆแตะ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 ไอ้แท่งหินนั้น นะแล้วก็พอถึงวันรุ่งขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆไอ้แท่งหินเนี่ยมันก็แบบคือผมใช้คำว่าแท่งหินเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันมันอาจจะทำมาจากโลหะหรือทำมาจากแร่ธาตุอะไรที่มนุษย์ไม่รู้จักก็ได้นะอยู่ดีๆมันก็หายไปนะครับไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเหมือนตอนที่มันโผล่มา นะแต่ทีนี้เนี่ยลิงที่ได้ไปสัมผัสแท่งหินเนี่ยก็เริ่มมีอาการบางอย่างเนี่ยไม่เหมือนลิงตัวเดิมนะคือเหมือนกับสมองเนี่ยแบบพัฒนาการขึ้นมาสามารถแบบใช้เครื่องไม้เครื่องมือได้คือแบบธรรมดาเนี่ยแบบเวลาจะแกะจะกินอะไรก็ต้องไปกระเทาะกระเทาะกับพื้นกับหินนะแต่ลิงที่แบบว่ามีสมองพัฒนาการขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถจับเอากระดูกสัตว์ขึ้นมาถือแล้วก็ใช้ฟาดใช้ทุบทำลายรวมถึงใช้เป็นอาวุธทำร้ายลิงด้วยกันเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ชี้ให้เห็นว่าอารยธรรมมนุษย์เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเวลาก็กระโดดข้ามไปหลายหมื่นปีจนไปถึงปี สองพันหนึ่ง นะครับซึ่งขอย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นโลกอนาคตนะในในยุคที่หนังเรื่องนี้ออกมา ตอนนั้นเนี่ยมนุษย์ก็แบบมีดาวเทียมมีสถานีอวกาศออกไปสำรวจสุริยะจักรวาลอะไรเรียบร้อยแล้วคือเอาจริงๆคือไฮเทคกับความเป็นจริงในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้อีก นะแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจับสัญญาณอะไรบางอย่างได้จากดาวพฤหัส นะเป็นเหมือนกับสัญญาณวิทยุอะไรบางอย่างซึ่งพอแบบตรวจสอบภาพเนี่ยก็พบว่ามันมาจากวัตถุวัตถุหนึ่งซึ่งมีเป็นรูปแบบเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะซึ่งสำหรับคนดูเนี่ยก็จะรู้ว่ามันคือไอ้โมโนลิทที่มันเคยโผล่มาให้แบบพวกลิงเห็นในอดีตนั่นเองนะแต่ว่าพวกนักอวกาศเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรก็แบบส่งยานไปสำรวจ นะซึ่งยานมันหนังส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของยานที่ไปสำรวจไอ้แท่งแท่งแท่งโมโนลิทนั่นแหละนะคืออยู่ดีๆเนี่ยตัวเหมือนกับ เอ ไอ ที่เป็นคอมพิวเตอร์ควบคุมประจำยานเนี่ยมันก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมาแล้วก็แบบว่าฆ่านักบินอวกาศทุกคนเนี่ยที่อยู่ในยานเลยนะคนที่เหลือรอดชีวิตได้คนเดียวก็คือเดฟนะครับซึ่งเดฟเนี่ยสุดท้ายก็สามารถควบคุมแบบตัว เอ ไอ แล้วก็กำราบเอาไว้ได้ นะเดฟเนี่ยก็เดินทางต่อคนเดียวจนไปถึงไอ้ตัวแท่งโมโนลิทแล้วก็นั่งยานเล็กเนี่ยออกไปสำรวจนะจากนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยถูกแบบถูกว้าไปอยู่อีกมิติหนึ่งนะเขาก็เห็นแบบตัวเขาตอนเด็กๆทารกเห็นตัวเขาแบบว่าที่แบบว่าแก่ชราแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเขาเนี่ยตายไป นะครับหนังก็จบลงด้วยการที่แบบว่าเดฟเนี่ยกลับมาเกิดใหม่เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆบางอย่างนะครับที่แบบว่ายังอยู่ในสภาพเป็นเป็นตัวฟีตัสเป็นตัวอ่อนนั่นแหละซึ่งแบบพอเดฟเนี่ยก็แบบลืมตาขึ้นมาพร้อมกับแบบแสงจากดาวฤกษ์ที่แบบเฉิดฉายแล้วก็หนังก็จบลงไปเท่านั้นนะครับขึ้นเครดิตขึ้นอะไรไป นะก็ คือหลายคนเนี่ยก็จะแบบมันก็มีทิ้งคำทิ้งทิ้งคำถามมาไว้เยอะมากว่าตกลงเนี่ยไอ้โมโนลิทนั้นคืออะไรแล้วแบบตัวเดฟเนี่ยกลายเป็นอะไรกันแน่แล้วแบบว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ที่คุมยานเนี่ยมันถึงบ้าคลั่งขึ้นมานะซึ่งในพอดแคสต์วันนี้ผมผมจะมาอธิบายสิ่งเหล่านั้นนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองพันหนึ่ง Space Odyssey เนี่ยมันเป็นหนังที่เกิดจากการเขียนบทร่วมกันระหว่างคนสองคนคนหนึ่งก็คือตัว Stanley Kubrick ผู้กำกับเองอีกคนเนี่ยก็คือ Arthur C. Clarke ซึ่งเป็นนักเขียนนิยายไซไฟ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันสร้างมาจากเรื่องสั้นอีกเรื่องหนึ่งของ Arthur C. Clarke ด้วยเรื่อง The Sentinel นะผมจะเล่าเรื่องย่อเรื่องนั้นสั้นๆละกันนะครับมันจะเป็นเรื่องของแบบนักบินอวกาศที่ประจำอยู่บนดวงจันทร์นะก็เหมือนกับได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างเนี่ยจากอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์นะครับสองคนเนี่ยก็เลยแบบว่านั่งเหมือนกับแบบนักนั่งรถสำรวจนะครับออกไปเพื่อแบบว่าเดินทางไปยังอีกฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์เพื่อไปดูว่ามันเป็นสัญญาณอะไรแน่นะแล้วเขาก็พบกับพีระมิดนะครับมีพีระมิดอยู่บนดวงจันทร์ด้วยนะพอแบบพยายามเหมือนกับแบบว่าเข้าไปข้างในพีระมิดนั้นเนี่ย เขาก็เข้าไปได้นะครับแล้วก็พบว่าข้างในพีระมิดเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่เหมือนกับเป็นเครื่องจักรอยู่เครื่องจักรหนึ่งที่ใช้ส่งสัญญาณแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นคือทันทีเนี่ยที่พวกเขาเนี่ยเข้าไปในพีระมิดเนี่ยตัวเครื่องจักรเนี่ยมันก็หยุดทำงานนะครับแล้วมันก็กลายเป็นแบบเป็นเศษซากอะไรธรรมดา นะเรื่องสั้นเนี่ยมันก็จบลงเท่านั้นนะครับโดยตัวเอกของเรื่องเนี่ยก็เหมือนกับก็คาดการณ์ว่าสงสัยเนี่ยในอดีตเนี่ยอาจจะมีแบบอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวที่แบบว่าไฮเทคมากๆเนี่ยมาทิ้งไอ้ตัว Sentinel ไอ้ตัวพีระมิดนี้เอาไว้บนดวงจันทร์นะครับเพื่อรอว่าเมื่อไหร่ที่แบบว่าลิงที่มันอยู่บนโลกเนี่ยสามารถวิวัฒนาการจนสร้างอารยธรรมของตัวเองสร้างยานอวกาศแล้วก็มาสำรวจดวงจันทร์ได้เนี่ยแล้วก็มาเจอกับพีระมิดนี้เนี่ยก็ให้ไอ้สัญญาณที่มันส่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันหยุดทำงานลงนะเพื่อที่มนุษย์ต่างดาวแบบอารยธรรมแบบว่ายิ่งใหญ่ไฮโซอะไรที่แบบอยู่ห่างไปหลายล้านปีแสงเนี่ยจะได้รู้ว่าอ่ะมนุษย์เนี่ยพัฒนาขึ้นมาถึงขีดนี้แล้ว นะซึ่งไอเดียตรงนี้แหละมันก็เอามาพัฒนาต่อกลายจนกลายมาเป็นสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเปลี่ยนจากพีระมิดเนี่ยมาเป็น monolith แทนนะแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งเข้าไปก็คือนอกจากจะใช้เป็นเหมือนกับ sentinel เป็นตัวส่งสัญญาณให้มนุษย์ต่างดาวรู้ว่าป่านนี้เนี่ยอารยธรรมมนุษย์เนี่ยไปถึงไหนแล้วตัว monolith เนี่ยก็มีความสามารถในการวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิตด้วยนะอย่างที่เราเห็นว่ามันสามารถเปลี่ยนให้ลิงเนี่ยรู้จักใช้อาวุธได้ นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะยิ่งชัดขึ้นในนิยายที่แบบเป็นภาคต่อของสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับก็คือสองศูนย์หนึ่งศูนย์ นิยายเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นอาร์เธอร์ซีคลาร์กเนี่ยเขียนออกมาคนเดียวเลยเขียนเขียนหลังบทสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยประมาณสิบสองปี นะในในเหตุมันก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากว่าเกิดอะไรขึ้นพอพอแบบว่าคนเนี่ยแบบแบบคนบนฐานบนโลกเนี่ยรู้ว่าแบบว่าคนเนี่ยหายสาบสูญหรือไม่ก็แบบตายหมดทั้งแบบว่ายานอวกาศเลยก็เหมือนกับส่งหน่วยที่สองเนี่ยเพื่อที่จะไปแบบดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะทีนี้มันก็จะมีแบบว่ามันก็จะมีทริคอะไรอยู่นิดนึงก็คือว่ายานอวกาศเนี่ยมันไปจอดอยู่ตรงแถวแถวดวงจันทร์ของดาวพฤหัสก็คือดาวยูโรปา ยูโรปาเนี่ยมันเป็นดวงจันทร์ที่มันพิเศษมากๆก็คือว่าทั้งดวงเนี่ยมันเหมือนเป็นมหาสมุทรมันปกคลุมด้วยน้ำนะแต่ว่าด้านบนผิวด้านบนเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะต่ำอยู่ตลอดเวลาซึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยก็จะมีความแบบ จินตนาการบรรเจิดอะเนาะเพราะว่าบนโลกเราเนี่ยเราก็รู้ว่าสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในทะเลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าที่แบบใต้แผ่นน้ำแข็งของยูโรปาเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่หรือเปล่าแบบไม่ต้องไฮเทคไฮโซอะไรก็ได้เป็นแบบเป็นแบคทีเรียเป็นอะไรก็ยังดีนะครับฉะนั้นยูโรปาเนี่ยมันก็จะแบบกระตุ้นแบบจินตนาการของมนุษย์มาตั้งแต่แบบอดีตตั้งแต่เราแบบค้นพบดาวดวงนี้แล้ว นะซึ่งใน สองพันสิบ เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือว่าตัว monolith ที่แบบว่า ลอยอยู่แถวแถวยูโรปาเนี่ยมันก็แบบก่อเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยแบบระเบิดขึ้นมาอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเดฟที่แบบเป็นนักบินอวกาศจากภาคแรกเนี่ยก็กลับมานะครับตอนนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าที่เดฟเกิดใหม่ในตอนจบเนี่ยเขาก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ซะทีเดียวนะครับคือยังมี conscious mind ยังมีสติสัมปชัญญะอะไรอยู่แต่ไม่มีร่างกายแล้วนะแล้วเดฟเนี่ยก็เหมือนแบบทำงานบางอย่างนะครับเพื่อช่วยให้ตัว monolith เนี่ยมันจุดระเบิดดาวพฤหัสได้ซึ่งพอดาวพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสมันเป็นดาวแก๊สนะมันระเบิดขึ้นมานะมันก็จะก่อเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่จนมันกลายเหมือนเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ย่อมๆอีกดวงหนึ่ง นะแล้วก็ยูโรปาเนี่ยก็อาศัยว่ามันมีดวงอาทิตย์ย่อมๆนั่นแหละทำให้ตัวสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งเนี่ยซึ่งจริงแล้วตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งปลาครึ่งสัตว์เลื้อยคลานเป็นเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตแบบแบบไม่ค่อยไม่มีสติไม่มีสติปัญญานะครับแต่ว่าพอด้านบนของแผ่นน้ำแข็งเนี่ยมันละลายเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยกลายเป็นดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็สามารถปีนขึ้นมาด้านบนได้เสร็จแล้วก็ค่อยๆเริ่มวิวัฒนาการเริ่มวิวัฒนาการขึ้นมาอันนี้มันก็เป็นการสื่อให้เห็นว่าเหมือนกับที่ตัว monolith เนี่ยเคยทำให้ลิงเนี่ยมีสติปัญญามาก่อนอันนี้เนี่ยตัว monolith เนี่ยมันก็ทำให้สิ่งมีชีวิตในดาวยูโรปาเนี่ย ค่อยๆเริ่มสร้างอารยธรรมขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นการอธิบายความหมายคร่าวๆของของปริศนาอะไรหลายอย่างที่ที่อยู่ในหนังเรื่อง สองพันหนึ่ง เอาล่ะทีนี้นะครับผมต้องบอกไว้อย่างหนึ่งก่อนก็คือในในพอดแคสต์เนี่ยผมจงใจใช้คำว่าอธิบายเยอะมากนะครับอันนี้จริงๆเป็นความจงใจเลยแหละเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมัน มันไม่จำเป็นต้องรู้นะครับมันก็สามารถดูหนังเรื่องนั้นแล้วก็แบบรู้สึกชื่นชมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ได้นะครับแล้วเอาจริงเนี่ยผมผมรู้ผมรู้จักแฟนๆหนังเรื่องนั้นหลายคนด้วยซ้ำที่แบบ ที่ไม่ชอบ สองพันสิบ มากๆหรือไม่ชอบคำอธิบายพวกนี้มากๆแบบไม่ชอบอาร์เธอร์ซีคลาร์กนะครับไม่ชอบอะไรที่มันมาอยู่เบื้องหลังของแบบสองพันหนึ่งเลยนะครับคือมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่แบบคือซื้อในซื้อในสแตนลีย์คูบริกซื้อในตัวผู้กำกับมากๆรู้สึกว่าหนังเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายอะไรทั้งสิ้นคือทิ้งทุกอย่างเป็นปริศนาหมดแล้วก็ให้มันเป็นเหมือนกับเป็นเป็น visual คือหนังมันสวยมากๆนะครับให้มันเป็น visual เป็นแบบ audio แบบดนตรีภาพประกอบอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันดีหมดคือแค่นั้นก็พอแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องอธิบายเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรก็ได้นะฉะนั้นเขาก็จะเหมือนกับต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาหลังสองพันหนึ่งนะครับคือคำว่าต่อต้านในที่นี้ก็จะมองว่าแบบไม่สนนะครับไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังเรื่องนี้ นะครับนิดนึงก็คือว่าจริงๆสองศูนย์หนึ่งศูนย์ที่เป็นนิยายเนี่ยมันมีฉบับภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่หลายคนมองว่าค่อนข้างห่วยเลยแหละนะครับอันนี้อันนี้เกร็ดนิดนึงที่ผมว่ามันตลกดีก็คือคนที่กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยชื่อว่าปีเตอร์ไฮแอม นะครับคือตอนนั้นเนี่ยแกก็ยังไม่ได้ดังอะไรหรอกก็เป็นแบบเป็นเป็นผู้กำกับหน้าใหม่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยต่อมาเนี่ยก็จะเริ่มไปกำกับแบบหนังแบบหนังแอคชั่นอ่ะไปกำกับหนังอาร์โนลไปกำกับหนังฌองคลอดแวนแดมแบบเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็ตลกดีที่แบบว่าเออครั้งหนึ่งเนี่ยแบบคนมองว่าแบบผู้กำกับหนังแอคชั่นเนี่ยแบบสามารถจะมาแบบเป็นกำกับหนังภาคสองให้สแตนลีย์คูบริกได้ นะครับแต่อันนี้ก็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 แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ออกมาหลังสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยบางทีบางคนก็จะมองว่ามันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับเพราะเขารู้สึกว่าความความดีงามของสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่การที่เราไม่รู้อยู่ที่ความงุนงงอยู่ที่อะไร นะครับมันก็เลยทำให้สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า คือผมว่าเออไอ้สองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันมันเป็นหนังที่มันมันมีความประหลาดและน่าสนใจบางอย่างคือผมมองว่ามันเหมือน มันเหมือนเป็นเป็นเยื่อเป็น membrane นะครับที่คั่นระหว่างสองโลกนะครับโลกหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโลกของแบบสแตนลีย์คูบริกเลยแล้วก็อีกโลกหนึ่งเนี่ยเป็นโลกของอาร์เธอร์ซีคลาร์กนะครับแล้วก็ดูว่า คนแต่ละคนเนี่ยก็จะเลือกที่จะอยู่ตรงไหนตรงไหนของหนัง นะครับมันก็จะมีคนที่ อยู่กับสแตนลีย์คูบริก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมองว่าหนังเป็นแค่งานภาพงานเสียงนะครับส่วนเรื่องความเข้าใจ story อะไรเนี่ยไม่ได้จำเป็นก็ก็สามารถชอบหนังเรื่องนี้ได้ แต่คือผมก็สังเกตคือเพื่อนผมหลายคนก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ผมสังเกตว่าคนที่ชอบแบบชอบจริงๆแบบยกย่องให้เป็นหนังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย มันต้องรู้นิดนึงอะนะครับมันต้องรู้นิดนึงว่ามันต้องมันต้องมันต้องเข้าไปในเนื้อเยื่อตรงนั้นนิดนึงนะครับมันต้องรู้นิดนึงว่าเออไอไอสิ่งที่เดฟเนี่ยกลายเป็นเนี่ยมันคืออะไรทำไมอยู่ดีๆแบบว่า เอ ไอ บนยานมันถึงบ้าคลั่งขึ้นมาแล้วตัว monolith เนี่ยมันมีความหมายยังไงนะครับคือเขาอาจจะรู้เองเพราะแบบอ่านนิยายแล้วก็อ่านให้รู้แล้วก็แบบโยนทิ้งไม่ชอบหรืออาจจะแบบว่าอ่านจากคำแบบจากคำวิจารณ์หรือสิ่งที่มีคนอธิบายมาแบบต่อต่อมาอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้ามันรู้นิดนึงอ่ะมันจะสนุกกว่า ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีคนที่แบบว่าเข้าไปในเนื้อเยื่อตรงนี้เข้าไปทางฝั่งแบบว่าอาร์เธอร์ซีคลาร์กเหมือนกัน นะครับคืออาร์เธอร์ซีคลาร์กเนี่ยเป็นเป็นนักเขียนนิยายไซไฟที่ ที่ก็ดังมากเหมือนกันนะแต่แต่ผมว่าเอาจริงๆคือไม่ได้ดังเท่าคูบริกนะครับคูบริกเนี่ยถือว่าเป็นแบบผู้กำกับแบบ เป็นตำนานแบบของผู้กำกับอเมริกันเลยนะครับส่วนอาร์เธอร์ซีคลาร์กเนี่ยก็ จะบอกว่าเป็นตำนานนักเขียนไซไฟได้ไหมก็ก็ได้แต่ผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ top อันดับต้นๆเหมือนกับที่คูบริกเป็นในวงการหนังแล้วกัน นะครับแต่มันก็จะมีคนที่แบบว่าโอ้ยชอบทุกสิ่งทุกอย่างของของของโลกที่แบบอาร์เธอร์ซีคลาร์กเนี่ยเขียนให้แบบว่านิยายชุดนี้มากๆนิดนึงก็คือนิยายเรื่องนี้มันมีทั้งหมดมันมีทั้งหมดสี่ภาค นะครับก็คือมันออกมาจะมีสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะภาคแรกสองศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็ถ้าผมจำเลขไม่ผิดสองศูนย์หกสี่ นะแล้วก็จะมีสามพันหนึ่งนะครับสามพันหนึ่งเนี่ยเป็นเล่มสุดท้ายซึ่งเอาจริงออกมาเมื่อออกมาหลังหลังเล่มอื่นอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ก็ก็ยี่สิบปีมาแล้วอะนะครับคือผมจำได้ว่าผมอ่านสองศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ยนิยายภาคสองเนี่ยตอนที่สาม ศูนย์หนึ่ง มันออกมานะครับและเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรกๆเลยที่ผมอ่านนะครับฉะนั้นผมก็จะมีมันจะมีความผูกพันอะไรบางอย่างกับมัน นะครับผมรู้สึกเอาเอาเอาจากมุมมองของผมแล้วกันนะครับผม ผมเข้าใจคนที่รู้สึกว่าแบบหนังมันสมบูรณ์แบบของตัวมันเองทั้งภาพเสียงสวงอะไรมันสวยงามของมันอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ ผมก็ชอบสปิริตของอาร์เธอร์ซีคลาร์กมากๆแล้วกันนะครับผมชอบสปิริตของการพยายามหาคำอธิบายพยายามสร้างโลกสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะมารองรับปริศนาตรงนี้ นะแล้วก็พอมันพอมันรู้ว่าเฮ้ยพอผมอ่านสองศูนย์หนึ่งศูนย์จบเนี่ยพอผมเข้าใจมากขึ้นว่า monolith คืออะไรอะไรคืออะไรผมรู้สึกว่าผมกลับมาชอบหนังมากขึ้นนะครับผมรู้สึกว่าเออมันมันทำให้ไอ้สิ่งที่มันเคยเป็นปริศนาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปริศนานะครับแต่มันมันมีความเป็น มันมีความเป็นกวีเพิ่มขึ้นมานะครับคือมันยังตั้งคำถามมันยังชวนให้เราสงสัยงุนงงอยู่แหละแต่มันมันรู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นความสงสัยที่มันมันมีมันมีมันมีต้นสายปลายเหตุขึ้นมานิดนึงแล้วกัน นะสิ่งที่อาจจะแบบเป็นเป็นเป็นบทสรุปจากพอดแคสต์คราวนี้เลยก็แล้วกันก็คือผม ผมว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยนะครับสามารถเลือกที่จะ romanticize บางอย่างแล้วก็มองบางสิ่งเนี่ยมันเป็นปริศนาแล้วก็มองมันจากตรงนั้นก็ได้มันก็จะมองเห็นความสวยงามบางอย่าง หรือจะพยายามทำความเข้าใจมันหาเหตุผลเอานู่นเอานี่เนี่ยมารองรับมันก็ได้ซึ่งบางทีเนี่ยมันทำให้ความสวยงามมันหายไปนะครับก็ต้องยอมรับมันแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนละกันนะครับผมคงแบบเป็นคนที่แบบ ไม่ไม่ได้ชอบให้มันเป็นปริศนาเป็นความโรแมนติกสวยงามอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นคืออยากจะอยากจะเข้าไปในเนื้อเยื่อนะครับคืออาจจะไม่ได้ถึงขนาดต้องทะลุไปอีกฝั่งนึงหรอกคือผมอ่านภาคสามของนิยายเรื่องนี้นะครับสองศูนย์หกสี่แล้วก็ไม่ชอบเลยนะครับก็คือแล้วก็ไม่ไม่ได้เคยมีโอกาสอ่านภาคสี่นะครับผมก็คิดว่าคงอยู่แบบว่าเข้าไปนิดนึงอ่ะนะครับแต่ว่าแบบไม่ไม่ได้ถึงขนาดทะลุไปอีกฝั่งของแบบว่าของอาร์เธอร์ซีคลาร์กเลย นะครับก็ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นการแบบว่าพอดแคสต์แล้วว่าเปิดปีใหม่แล้วกันด้วยการพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของสหัสวรรษใหม่ของมนุษยชาติก็ขอบคุณครับก็พบกันใหม่ปีหน้านะครับน่าจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีก